ไม่รู้เขามีธุระอะไรกับพ่อ ลมไม่ชอบให้เขามาวุ่นวายกับครอบครัวเราเลย พ่อก็ดันไปคุยกับเขาอีก
เขาก็คงมีเรื่องจำเป็นต้องคุยกันนะสิลูกลมก็อย่าใจแคบนักเลยนะ
ก็เขามาใจแคบกับพวกเราก่อนนะแม่
แล้วลมต้องทำตัวเหมือนเขาด้วยเหรอลูก
อยากรู้จัง พ่อคุยอะไรกับเขา
แหวนวงนั้นราคาไม่ต่ำกว่า300,000
ฮะ ตั้ง300,000เหรอ
ใช่ ไข่มุกที่หัวแหวนเป็นไข่มุกแท้จากญี่ปุ่นล้อมเพชรอย่างดี มันไม่มีโรงรับจำนำไหนหรอกนะที่มันโง่พอขายให้แก 3-4 พันบาทอย่างที่แกบอกอ่ะ
แต่ฉันซื้อมา
แกโกหก ถ้าฉันจะบอกแกว่า ฉันรู้จักแหวนวงนั้นดี พอๆกับเจ้าของแหวน แกจะว่าอย่างไง แกฆ่าเขาแล้วแกก็ขโมยแหวนวงนั้นมาใช่ไหมใช่ไหมตอบฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ตอบฉันเดี๋ยวนี้
ไม่เคยฆ่าใครจะไม่เคยฆ่าใครไม่เคย
แล้วแกได้แหวนวงนั้นมาได้ยังไง
ก็ คือฉัน
แกโกหก ทุกอย่างแกโกหก ฉันจะจับแกส่งตำรวจ
เฮ้ย
เผื่อแกจะพูดความจริงออกมาไป
ไม่ เอาไม่
โรงพัก
ไป
ไป
ไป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 
ไปโรงพักแกฆ่าคน
ไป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 จะไม่เคยฆ่าใครจะไม่เคยฆ่าใครจะได้เขานอนอยู่ที่ชายหาดฉันก็เลยเข้าไปช่วยอ่ะ
อะไรนะ
ฉันเห็นเขานอนอยู่ที่ชายหาด ฉันก็เลยเข้าไปช่วย
เขาอยู่ที่ไหน ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนแกเอาเขาไว้ไหน เขาอยู่ที่ไหนอะ
เขาตายแล้ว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 
จริงเหรอ
จริงจริงจริงๆนะจริงๆนี่เขาฉันเห็นเขาตายแล้วนะฉันก็เลยลูดแหวนเขาออกมา
แล้วแกทำยังไงกับศพนั่นน่ะ
ฉันโยนทิ้งทะเล
แล้วแกมาโกหกฉันทำไมว่าแกถูกลอตเตอรี่อะฮะ ฮะ
โธ่คุณ นี่นะคุณนะ แล้วคุณจะให้ฉันบอกเมียสุดที่รักของฉันว่าไงล่ะว่า แหวนที่ฉันให้เขาเนี่ยนะเป็นแหวนซึ่งรูดมาจากศพคนอื่นนะ ฮะฉันจะให้ฉันบอกเขาอย่างนั้นเหรอฮะ
ลม เดี๋ยวลูกไปเก็บดอกอัญชันให้แม่อีกนะลูก ลูกนะ อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะ
จะให้ฉันเชื่อคนปลิ้นปล้อนอย่างแกได้ยังไงฉันไม่เชื่อกันหรอก
ฉันพูดความจริงนะ ฉันสาบานเลยฉันสาบานเลยจริงๆ
ถ้าแกไม่มีหลักฐานยืนยัน ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆฉันจะจับแกส่งตำรวจฉันจะให้แกพูดความจริงออกมาคอยดูสิ
อย่านะคุณอย่าอย่าอย่าคุณอย่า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 คุณอย่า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 จับฉันส่งตำรวจเลยนะจะขอร้องนะอย่าจับฉันส่งตำรวจเลยนะคุณ เรื่องมันตั้งนานมาแล้วอ่ะฉันจะหาหลักฐานที่ไหนมาให้คุณล่ะนะ คุณ ฉันขอร้องจริงๆนะ ลืมมันไปเถอะนะคุณนะ อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บเลยนะคุณฉันขอร้องนะ นะคุณนะนะ คุณ จะให้ฉันกราบฉันก็ยอมนะคุณนะฉันขอร้องจริงๆนะ คุณ ฉันขอร้องนะคุณนะฉันขอร้องจริงๆเลย นะลืมมันไปเลยนะคุณนะ
พ่อกราบมัน พ่อกราบมันทำไมอะ
ลืมมันไปเลยนะคุณ นะ ฉันขอร้องจริงๆนะคุณ นะ นะคุณ นะได้โปรดเถอะนะ
นางดุจดาวมันตายไปแล้วจริงๆ แหวนบ้า ทำให้ฉันประสาทอยู่ได้ตั้งนาน นี่ เดี๋ยวแวะตลาดให้หน่อยนะ ฉันจะซื้อขนมไปฝากคุณท่าน
ครับ
เขาจะเชื่อที่เราพูดไหมโว้ย เขาจะเอาเรื่องนี้ไป บอกคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยจะทำไงดีโว้ยจะทำไงดีโว้ยโอ้ยทำไมจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ไว โอ้ย
พ่อ
เฮ้ย ไอ้ลมทำไมเข้ามาเงียบๆหรอก็ตกใจหมด อะไรวะ มองฉันแบบนี้ทำไม
ทำไมพ่อต้องไปกราบเท้านางภาวินีด้วย
เฮ้ย นี่แกฟังฉันพูดกับเขาเหรอฮะ ฮะแกได้ยินอะไรบ้างแกได้ยินอะไรบ้างแกได้ยินอะไรบ้างบอกฉันมาดูดิแกได้ยินอะไรบ้างบอกฉันมาบอกฉันมา
พ่อ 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 ฉันไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ฉันเห็นแต่พ่อไปกราบเท้ามัน พ่อทำอย่างนั้นทำไม มันเกิดอะไรขึ้นพ่อ ทำไมพ่อถึงทำแบบนั้น
ที่ฉันกราบเท้าเขาอ่ะ ก็เพื่อความสุขของครอบครัวเรา
ความสุขของครอบครัวเรา เรื่องอะไร เรื่องพี่ฟ้ากับคุณท่านอีกแล้วใช่ไหม มันมาหาเรื่องพี่ฟ้ากับคุณท่านอีกแล้วใช่ไหม พ่อมายอมมันทำไมอ่ะ
ใจเย็นลม เรื่องนี้ มันจบไปแล้วนะ พ่อพูดกับเขาแล้วนะ
จบไปแล้ว แล้วมันจบยังไง
ก็มันก็ จบไปแล้วไงจบไปแล้ว ถ้าแกรักพ่อนะ แกต้องไม่ถามเรื่องนี้อีกเข้าใจไหม แล้วแกอย่าปากบอนบอกเรื่องนี้ให้แม่กับฟ้าฟังนะ พ่อไม่อยากให้ใครมาถามเรื่องบ้าๆบอๆอย่างนี้เข้าใจไหม
นั่นมาขู่อะไรพ่อ ทำไมคนอย่างพ่อถึงยอมกราบเท้ามัน พ่อต้องมีเรื่องอะไรปิดบังเราแน่ๆ